ทุกวันนี้ก็ศิลปินแต่ละคนก็ต่อสู้ดิ้นรนกันเองเนาะสิ่งที่อยากจะฝากอยากจะบอกก็คือถ้าสามารถ support หรือว่ามองเห็นคุณค่าในด้านของศิลปะได้เนี่ยบิวว่า ประเทศของเรามันน่าจะไปอีกขั้นได้มากกว่านี้ค่ะ ชื่อบิวนะคะ ชื่อในวงการ Graffiti ก็คือวาลิสค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่ม MSV กลุ่มที่ทำงานด้าน Graffiti ที่มี base อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็มีสมาชิกอยู่ที่ต่างประเทศด้วย ส่วนมากเลยจะเน้นทำงานเกี่ยวกับแบบชุมชนนะคะ คือศิลปะเนี่ยพอเราเอามันเข้าไปสู่ชุมชนเราเห็นเลยว่าวิคนแก่เขาก็แบบเปิดรับเหมือนกันนะ เขาก็แบบรู้สึกว่าชอบมันเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งแบบเด็กเล็กๆเขาก็รู้สึกแบบ enjoy กับมันได้เหมือนกันเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบรู้สึกดีมากเลยที่เราได้นำแบบว่าศิลปะเนี่ยไปเข้าสู่ชุมชนโดยที่เขาไม่ต้องคิดเลยว่าถ้าฉันอยากดูศิลปะฉันต้องไปเข้าหอศิลป์คือเราเนี่ยนำมันไปให้คุณอยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าถามว่าลดลงไหมมันต้องลดลงอยู่แล้วเนาะเพราะว่า คนก็ไม่กล้าที่จะทำธุรกิจไม่กล้าที่จะลงทุนสำหรับบิวนะคะเยียวยามันก็เป็นส่วนรองแต่ถ้ามันเริ่มมาจากสนับสนุนก่อน คือคุณจะมองเห็นเลยว่าไอ้ศิลปะเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้ประเทศเรามันน่าสนใจมันแบบว่ามันจะก้าวเข้าไปอีกระดับหนึ่งอะได้ยังไงเพราะว่าอย่างเพื่อนบิวที่จีนอย่างเงี้ย เขามีรัฐบาลจีนที่แบบมองเห็นค่างานศิลปะเขาก็จะแบบว่าทำ exhibition ทำแบบว่า festival อะไรบ่อยมาก เพื่อที่จะไม่ใช่แค่สนับสนุนศิลปินในประเทศเขาแต่ว่าเขาดึงคนต่างประเทศมาเพื่อที่จะให้คนในประเทศเขาพัฒนาตัวตามประเทศอื่นๆทันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
It's a producer.